สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกติ แล้วก็นิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับพี่ๆงวดประจำวันที่ 30 นะครับเดือน 7 2567 นะครับก็เป็นแนวทางของวันอังคารนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับเนาะวันที่ 29 นะครับแนวทางของวันจันทร์นั้นก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับมาแค่เลขเด่นรอบเดียวก็คือรอบบ่าย รอบปกตินะครับผมเนาะส่วนรอบ VIP นั้นก็หลุดทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะครับพี่ๆเนาะก็ ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผม ส่วนแนวทางของวันที่ 30 นะครับก่อนไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับผม สำหรับแนวทางของเราวันที่ 30 นะครับในรอบ VIP นั้นผมเขียนไว้แล้วนะครับพี่ๆในรอบ VIP เนาะเช้าเนี่ยผมให้ 3 กับ 7 รูด 3 นะครับตัวเน้นจะเป็นที่ 3 5 3 9 7 8 นะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับให้ 8 กับ 2 รูด 8 นะครับผมตัวเน้นจะเป็นที่ 8 3 8 6 2 6 นะครับ ท่านใดชื่นชอบในรอบ VIP เนาะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับพี่ๆ สำหรับอีกหน้านะครับก็จะเป็นแนวทางหุ้นรอบปกตินะครับผมก่อนไปรับชมในรอบปกตินะครับแอดก็ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่ อาจจะเพิ่งแวะเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยเข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับพี่ๆ สำหรับในรอบหุ้นปกตินะครับเช้า ผมให้ไปที่เลข 4 กับเลข 8 นะครับ สายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลข 8 83 86 87 46 47 48 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 4 8 7 นะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้นะครับในรอบเช้าหุ้นปกติ ส่วนในรอบบ่ายนะครับ รอบบ่ายให้ไปที่เลข 7 กับเลข 4 สายรูดให้ไปที่เลข 4 นะครับ 40 42 46 70 72 76 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 742 นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกติ แล้วก็นิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับก็ขอให้มาเด้งๆปังๆทั้ง VIP แล้วก็ปกนะครับผมขอบคุณนะครับสำหรับคอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้แอดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคลิปนี้กับสวัสดีครับ